อ่ะปิดท้ายวันนี้กันนะครับ บัญชี Twitter ของคูฮาร่า
อือฮึ
อยู่ๆก็ active ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการส่ง
ค่ะ
direct message ไปหาหลายๆ คนมีการโพสต์ข้อความ
อืม
แน่นอนแหละว่าถูกแฮ็กอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งก็เป็นครั้งที่ สอง แล้วในรอบ
ค่ะ
หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา
อือฮึ
ก็เลยมีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย ว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยเนี่ยให้มากกว่านี้ครับ
ค่ะ
คือก็ต้องบอกเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของวงการบันเทิงโลกครับ คือล่าสุดนี้เนี่ยที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีข่าวว่าบัญชี Twitter ของคูฮาร่าครับดาราศิลปินผู้ล่วงลับวงคาร่าถูกแฮ็กเป็นครั้งที่ สอง ในรอบ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา โดยย้อนกลับไป สิบสาม มกราคมเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาอยู่ๆก็มีข้อความจากบัญชีของเธอ บอกเลยครับว่าอยากจะแนะนำพี่สาวให้กับผู้ชายสักคนหนึ่งหนุ่มคนไหนเป็นคนดีช่วย add ฉันเป็นเพื่อนด้วย พร้อมกับระบุ ไอ ดี ของแอปนะฮะกาเกาเอาไว้ด้วยนะครับ งานนี้แม้โพสต์ที่ว่าเนี่ยจะถูกลบออกไปแล้ว แต่แฟนๆ ต่างแสดงความกังวล เพราะว่าเมื่อ สิบสี่ ธันวาคมย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีโพสต์ข้อความประหลาดนะฮะจากบัญชี Twitter นี้ออกมา แฟนๆ ก็เลยเรียกร้องให้ทาง Twitter เข้ามาดูแลบัญชีของดาราศิลปินผู้ล่วงลับ ไม่ให้ถูกก่อกวนอีกต่อไปครับ